ย้ำนะครับว่าเป็นวัคซีนหลักที่จะฉีดให้กับคนไทย นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บเห็ด <laughs> ต่างประเทศ อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละนำเข้ามาแล้วนะครับ 1.5 ล้านโดสนี่คือบริจาคมาจากอเมริกานะครับแล้วก็ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับตุลาพฤศจิกาธันวาก็อีก 20 ล้านโดส แต่เรามาดูก่อนเบื้องต้นก่อนนะครับ1,500,000 โดสเนี่ยเขามีวิธีการบริหารจัดการกันอย่างไรมาดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับ วัคซีนไฟเซอร์ครับ1ขวดเนี่ยฉีดได้6โดส เพราะฉะนั้น1ขวดที่เห็นเนี่ยฉีดได้6คนเพราะฉะนั้นใครไปฉีดไม่ต้องตกใจก่อนหน้านี้ตอนที่ฉีดวัคซีนกันใหม่ๆอย่างซีโนแวคพอเห็นขวดหนึ่งนะเห็นหมอดูดมานิดหน่อยมาฉีดเนี่ยเฮ้ยทำไมให้ตัวยาน้อยจังเพราะ1ขวดเนี่ยเขาฉีดได้6คนเลยนะท่านผู้ชมครับนี่แล้วก็ ฉีดเขาบอกเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อ นะครับสำหรับคนที่อายุ12 ปีขึ้นไป ห่างกัน2โดสเนี่ยโดสแรกกับโดส2ห่างกันประมาณ3สัปดาห์เกือบเกือบเดือน อุณหภูมิที่เก็บครับอย่างที่บอกครับว่าวัคซีนชนิด mRNA นั้นนะครับต้องเก็บด้วยอุณหภูมิติดลบเยอะหน่อย ลบ90ถึงลบ60องศา ถ้าอุณหภูมิลบขนาดนี้นะครับเก็บได้นาน6เดือน คือเอามามันก็จะแข็งอ่ะเขาก็จะมีวิธีละลายอะไรต่างๆเหล่านี้นะขั้นตอนเนี่ยผมไปดูแล้วโอ้โห ต้องค่อนข้างจะทนุถนอมมันทีเดียวนะเขย่าก็ไม่ได้ ต้องค่อยๆพลิกต้องอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเก็บอุณหภูมิ 2-8 องศาอุณหภูมิติดลบตู้เย็นทั่วๆไปเนี่ยก็จะเก็บได้1เดือน นะครับเพื่อไม่ให้มันเสื่อมคุณภาพ เนี่ยฮะ คือรายละเอียดตัวของมันสำหรับวัคซีนชนิด mRNA ไฟเซอร์นะครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ30 กรกฎาคมมีพิธีรับมอบพอเป็นพิธีกันเรียบร้อยนะครับและ ดีเดย์จะเริ่มฉีดครับ 9 สิงหาคม นะครับ อีกประมาณ6วัน ก็จะฉีดให้กับคนไทยแล้วเห็นไหมฮะ มาดูครับ1,500,000 โดสก็จะมีการแบ่งนะครับกระตุ้นเข็ม3ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนหน้านี้ก็ มีข่าวลือ fake news กันเรื่องตัวเลขต่างๆเนี่ยฮะ เกือบครึ่งอ่ะ700,000 โดสใช้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยรวมที่ทำงาน กับกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละนะครับในการดูแลประชาชนในช่วงที่โควิด -19 ระบาดแบบนี้ รวมถึงกลุ่มเสี่ยง นะฮะผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง7โรคกลุ่มโรคต่างๆนะครับรวมถึงสตรีมีครรภ์ที่อายุครรภ์3เดือนขึ้นไป ก็ประมาณ 645,000 โดส แล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงชาวต่างชาติ นั่นก็หมายความว่าในส่วนของผู้สูงอายุเหมือนกันผู้มีโรคเรื้อรังเหมือนกันรวมสตรีมีครรภ์เหมือนกันซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดลงทะเบียน สำหรับชาวต่างชาติแล้วแล้วก็จะมีการแบ่งกลุ่มความจำเป็นนะครับรวมถึงคนที่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนก่อนที่จะไปต่างประเทศ นักเรียนนักศึกษา จะไปเรียนต่างประเทศ บางทวีปบางประเทศเขาบอกต้องมีการฉีดวัคซีน ที่เขารับรองก่อนนะชนิด mRNA ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะฉีดไฟเซอร์ให้อีก 150,000 โดส รวมถึงเอามาศึกษาวิจัยต่อยอด อีกนิดหน่อย 5,000 โดส รวมแล้วก็ 1,500,000 โดสก่อนนะครับมาดูครับ สิ่งสำคัญที่มีการพูดถึงกันก็คือหลักเกณฑ์ที่จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ที่ทำงานนะฮะอย่างเต็มที่ นะครับในการดูแลสุขภาพของประชาชนในช่วงนี้แหละนะครับมาดูครับ หลักเกณฑ์ที่บอกครับว่า 700,000 โดสที่จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านสาธารณสุขเนี่ยนะครับ กลุ่มแรก ก็คือฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มครบ2เข็มไปแล้ว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่เลย นะครับใน 700,000 โดสที่จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนั้น กลุ่มนี้ กลุ่มที่ฉีดซิโนแวคและซิโนฟาร์มครบ2เข็มไปแล้วเนี่ย นี่ประมาณ 600,000 คน 600,000 โดสที่จะฉีดเลย คือกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มนี้ ได้รับซีโนแวคได้รับซีโนฟาร์มครบ2เข็มแล้วเป็นวัคซีนเชื้อตายไปแล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือได้รับวัคซีนมาแล้ว1เข็ม จะซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาก็แล้วแต่ แต่พี่ได้ไปเพียงเข็มเดียวกลุ่มนี้ประมาณ 50,000 โดส และจะดูพื้นฐานจากเข็มแรก แต่ฉีดซีโนแวค จะฉีดไฟเซอร์ให้เข็ม2ก็ประมาณ3สัปดาห์ แต่ถ้าได้แอสตราเซเนกาเข็มแรกจะฉีดไฟเซอร์ให้เข็ม2ก็ต้องรออีกประมาณสัก3เดือนนี่นะครับกลุ่มนี้ประมาณ 50,000 คน กลุ่มต่อมาคือไม่เคยฉีดวัคซีนเลย ไม่เคยเลย นี่ประมาณ 40,000 กว่าคน 40,000 กว่าโดส กลุ่มนี้ก็อาจจะแสดงเจตจำนงตั้งแต่เริ่มเลย ว่าไม่ฉีด ทั้งซีโนแวคทั้งแอสตราเซเนกากลุ่มนี้ก็จะได้รับไฟเซอร์ นะครับและกลุ่มต่อมาคือเคยติดเชื้อโควิดแล้ว อย่างที่ทราบครับเคยติดเชื้อรักษาหายนะครับก็จะมีภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่งแต่ถึงอย่างไรคือกลุ่มนี้ไม่เคยฉีดเพราะฉะนั้นก็จะได้รับการฉีดไฟเซอร์ให้ เข็มที่1เหมือนกัน นี่คือ กลุ่มนี้ประมาณ 2,000 กว่าคนเนี่ยฮะรวมแล้วกลุ่มนี้ประมาณ 700,000 โดส ที่จะมีการบริหารจัดการ นะครับมาดูครับแล้วที่ยังไม่แนะนำให้ฉีดในล็อตนี้ ก็คือกลุ่มที่ได้รับซีโนแวคเข็ม1เข็มที่1และแอสตราเซเนกาเข็มที่2ไปแล้ว คือได้รับครบโดส2เข็มไปแล้วและเป็นการสลับยี่ห้อด้วย กับอีกกลุ่มคือกลุ่มที่ได้แอสตราเซเนกา2เข็มแล้ว และต่อมาคือได้รับซีโนแวค2เข็มไปแล้ว และ booster dose เข็ม3เป็นแอสตราเซเนกาแล้วด้วย ซึ่งกลุ่มนี้ก็มีเห็นไหมฮะ ดูสังเกตดีๆครับกลุ่มแรกได้รับ2เข็มแอสตราเป็นเข็มที่2กลุ่มนี้แอสตรา2เข็มเลย และกลุ่มนี้นะครับ ได้แอสตราเป็นเข็มที่3ก็อย่างที่ทราบครับว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย เวลาฉีดเนี่ย ระยะที่มันห่างแต่ละโดสเนี่ยต้องห่างกันประมาณ 3-4 เดือนเพราะฉะนั้น3กลุ่มนี้ คือได้แอสตราเป็นเข็มสุดท้ายไปแล้ว มีภูมิคุ้มกันสูงอยู่ นะกว่าจะทิ้งช่วงฉีดอีกเข็มเนี่ยอย่างน้อยก็ 3-4 เดือน เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ยังไม่แนะนำให้ฉีดในรอบนี้